นะครับ โดย ปกติแล้วนะครับก็จะมี ชาวบ้านนะครับหรือว่าชาวนานะครับ หลายๆคนที่ปฏิบัติกันแบบนี้มาเช่นกันนะครับเขาจะเรียกกันว่าตูบเจ้านายนะครับ อยู่ตามหัวไร่ปลายนาของแต่ละคน ซึ่งเป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับ มีการ เซ่นไหว้ด้วยไก่นะครับไก่ต้มนะครับน่าอร่อยมากเลยนะครับ โดยในการศึกษาครั้งนี้นะครับ เราเลือกเอา ที่นาของ นาแดงนาน้อยนะครับ เป็นกรณีศึกษาเป็นตัวอย่าง ที่ให้ท่านผู้ชมได้มาพบและมาสัมผัสในวันนี้นะฮะ
มีบ่บ่มามีของมา
ที่นาของนาแดงอยู่ติดกับลำห้วยหวายนะครับ ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ จาก น้ำลำห้วยหวายนี่แหละ ที่เป็นหล่อเลี้ยงในการทำมาหากินเลี้ยงชีวิต ของนาแดงและนาน้อยมาได้ทุกวันนี้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้น้ำในลำห้วยหวายก็ค่อนข้างจะแห้งขอดไปบ้างนะครับ เพราะน้ำชี คือแหล่งต้นกำเนิด ยัง ขาดความคล่องตัวในการไหลเอื่อยอยู่นะครับ ข้าวนาแดงก็รู้สึกว่าจะอุดมสมบูรณ์อยู่เหมือนกัน จากการที่อยู่ติดกับลำห้วยหวายนะฮะ นะครับ มาดูพิธีใกล้ๆกันเลยนะฮะ นะครับ นี่คือ ภาษาอีสานเขาเรียกว่า ตูบเจ้านาย
โอ้ยพุ่นน่ะแก้วเบียร์พุ่นน่ะอ้ายเว้ย
วาซาน
แก้วเบียร์ใหญ่พุ่นน่ะ นี่เด้
นะครับ
อเราลงประจักษ์
จะมีเสียงในฟิล์มนะครับ ภาษาท้องถิ่นอยู่บ้าง ก็พยายามทำความเข้าใจเอาก็แล้วกันนะครับ
น้ำได้
ได้ล่ะขึ้นมาแม่ฮอนฮอนเอ้ยมันมาแม่
สำหรับคนนี้คือนาตุนะฮะ ล้างหน้าหรือยังไม่ทราบ
อาบน้ำแล้วเว้ย
อ๋อครับ อาบน้ำแล้วท่าน
อาบน้ำแล้ว
ครับโอ้
ไอจนตาปิดตาบวม
แม่สุริก็มาด้วยคือกันนะครับ
ศูนย์กะ ใช่ยังไง
หลวงยังกันเนี่ย
หลวงประจักษ์หลวง
หลวงไปจากมา
หลวง
ประจักษ์
บ้านอยู่บ้านรีสอร์ทงามหลายว่า
ประจักษ์
ยายเห็นไหมทางหูพ่อหลวงประจักษ์
โอ้ ครับ
นี่เป็นค่าเช่านาครับ
ใช่
อ๋อนี่เป็นค่าเช่านานะครับ โดยเอานำข้าวเปลือกมาทำเป็นกองๆอย่างนี้ เพื่อที่จะ
ได้ด้วย
เซ่นไหว้บวงสรวงให้กับ
ได้แล้วเขาก็ดอกกระแจนะเขางาม
หลวงประจักษ์แม่นบอ ที่ขาดไม่ได้กองกำลังสำคัญนะฮะงานไหนงานนั้นนะครับ ช่วยงานตลอด
ก็เรียกว่าแหล่ง
เรียกว่าแรงแต่กางเกงขาดนี่เพราะตูดนะครับ
พูดมาก
ตูดมากจนขาดเลยนะ
มันจะขางหน้ามันขาดดากดิ
ก็ตูดข้างหน้าไง
โอ้โห
นะครับ นี่คือสถานที่
ยังล่ะเสียงควายละม่วนๆมันอ่ะ
สถิตของหลวงประจักษ์นะครับ
คนชื่อหลวงประจักษ์
ก็จะ
เบิ่งเฮ็ดบ้านรีสอร์ทให้ย่างดี
ประกอบไปด้วย
น้ำไหล
งามมันเนาะบ้านเนาะ
นะครับ มีทั้งมะพร้าวน้ำส้ม
น้าแดงแล้วน้าแดงกับบักดาขึ้นไปปวกก็จ้างก็คัดบ่ได้
ไก่คู่หนึ่ง นะครับ น้ำจิ้มข้าว
อ๋อเจ้า
พวงมาลัยแล้วก็
นั่นมาให้เด้อ
ด้านในนะครับ ก็จะเป็น ตุ๊กตาช้างม้า
ผมทำเอง
ดาบปืนนะครับ โอ้โหสวยมากเลยครับไม่ทราบว่าช่างที่ไหนทำนะครับดูช้างม้านะฮะ
มาหนาเงา
ครับ เป็นม้าลายนะครับม้าจากต่างประเทศนะครับ
เจ๊ก็เพิ่นเอาซื้อแล้วเหรอ
น่ายาวนะฮะ
มาหลายจากต่างประเทศ
ครับ
นี่คือเลีย
นี่ก็มีเรือนะครับ ไม่ใช่เรือนะ
เหลือ
ซึ่งเป็นเรือที่ใช้ในการสัญจรไปมา
เรือชาวา
บ่มีคน
ของหลวง
ระหว่าง
แบบ
ประจักษ์ที่พาย
หลวงประจักษ์นะครับ
มี
ที่
เล่นน้ำ
คนหูไว้เนาะ
เล่นน้ำตามลำห้วยหวาย ก็มีทั้งพวกเสบียงนะครับ
ตา
ข้าวแดง ปลาร้านะครับ ที่จะขาดไม่ได้พริก
พริก เงินทอง
เงินทอง
มันเอาอย่างมาล่ะนะ
แล้วก็ ตุ๊กตาจำลองของหลวงประจักษ์นะครับ
ถุงปุ๋ยถุงยางมาแต่ละมา
มาเก็บมะพร้าวเบิ่งอ้ายเบิ่งมือสัน
เข็งมาบน
ปกติแล้วนะครับ
น้องเนี่ยถึงอย่างน่ะแป้
การ ไหว้
เป็นนั่นน่ะ
บวงสรวง เจ้านายหรือหลวงประจักษ์ของแต่ละคนเนี่ย
มีด ตักให้เพิ่น พากินนี่แหละนะน้อย
ก็จะทำกันในเดือน
เอามีดตักให้เพิ่นพา
6 ของทุกๆปี
พาอีหยังเพิ่นพาแล้วไก่เด้
ในความเชื่อเพื่อจะให้เกิดความอุดมสมบูรณ์
เพิ่นมาได้
อ๋อ
ข้าวสวย
ไหว้มาได้เฮ็ดเนาะ
ข้าวงามนะครับ ได้ผลผลิตที่ดีนะฮะ
โอ้หลวงประจักษ์เอ้ย นายหนูแดงสอสูงเนินกับนางศรีวิไล สอสูงเนินมาไหว เด้อให้ร่ำให้รวยค่ะ ขายเขาได้หลายเขางาม ให้ผลิตผลงามๆกลับไป
ไล่นกไล่กา โรคภัยไข้เจ็บออกเลย
คนมาเลี้ยงอ่ะ
ช่วงให้
เป็นพญาติหน้าแดงเป็นหน้าน้อยเป็นก็ให้เสาอะไรยังก็ทั้งผู้ใดซื้อหลวงยังล่ะ
เจ้า
ยายมานี่อันเดียวกัน
โอ้
ยายมันมีลงไปจัด
นางลัดดาดิ
บ้าน
ผัวเพิ่นเจ็บแข้งเจ็บขาน่ะถ้าเจ้าไปเฮ็ดไก่เพิ่นเซาซะเด้อเพิ่นเดี๋ยวหัวหมูมาเลี้ยงปีหน้าน่ะ
ไอ้ร้องอ่ะ
มาเลี้ยงนี่พร้อมเลี้ยงคุณพร้อมมันนี่เฮ็ดสารให้ไม่ยังงามเอี่ยมเลยเพิ่นเซาซะ ลงประจักษ์ก็ได้คันแม่นก็ได้
มันแม่นอีหลีอะเนาะเว้าง่ายพอดอก
ใหญ่เพิ่นหาโรคหาภัยบ่พอน่ะ
ถ้าอยากให้ลูกให้หลานเลี้ยงกะ
พอได้ไว้เป็นหมู่กันเด้อ
กินดา
หัวนางลัดดาแล้วโลดเอาโลดไหนร้องน่ะ
ไอ้ร้อง
เจ้าของ ฮะ
นายร้องเกมใช้
นายรองเสนชัยนายรองเสนชัยเด้
นายสำรองเสนชัย
เกมใช้
อเจน
เสนใช้
เสน
เสนชัยเว้าถือละนายรองเสนชัยน่ะถ้าเพิ่นปวดแข้งปวดขาแต่ดวงประจักษ์ไปเฮ็ดเพิ่นให้เพิ่นเซาแต่เพิ่นสิเลี้ยงหัวหมูดอกปีหน้าน่ะ
เสน มันสิมาเลี้ยงดอกว่าตั้งแต่แม่น
เพิ่นสิเฮ็ดเฮียนงามคือนี่ให้ละ เออเพิ่นเซาเพิ่นซองใหญ่เพิ่นไป หันไปนี่เสียเงินเสียทองน่ะหลวงประจักษ์เอ้ย
เพิ่นมีสองเจ้า ขอมีเจ้าเดียว
อันเดียวกันนั่นละ
เพิ่นง่ายรีสอร์ทให้
มันตัดออกแล้วน่ะนะ
หลวงประจักษ์
หลวงประจักษ์
เจเพิ่นมาเทปูนข้างล่างให้
อ้าวลูกหลานไป สอบเป็นเหรียญก็ให้เหรียญผ่านเด้อลูกได้หนูแดงสอสุกนั้นสองคนน่ะ
มาแล้ว
ผ่านทุกอย่างทุกสิ่ง คนใหญ่ก็ให้ได้งานดีๆมีเงินมีทองซอยพ่อซอยแม่คนน้อยก็ให้ผ่านเด้ จบมามีงานมีการดีๆหลวงประจักษ์เอ้ย ยายปวดหัวปวดท้องยายไข่ยายหนาวหาเงินคล่องๆเด้อเงินทองอะไรมาเทมาเด้อหลวงประจักษ์เอ้ย
สมดีมันยังหลั่นนี่ก็ได้รับ
สาธุ
งาพายมันดีหรอก
คนนี่สิเลี้ยงดอกเด้อ ไอ้นี่เขาไปไว้ใส่เนี่ย
เอาบอกกันตัวเก่าไปรอดตัว จ้าเพิ่นไปลงน้ำ
ขนคิงลุกแอมยาก
ถ้าพอสิได้ก็ให้ได้ถ้าพอสิรวยก็ให้รวย
ผู้ใดพากันฟ้อนมาถ้าผู้ใดหลวงประจักษ์หลวงประจักษ์ขึ้นข้างหัว ฟ้อนมา
หาปลาฟังได้
คุณของไอเดชตินะงงแงกนะ
ไล่นกไล่กาให้ได้ละลายได้เต็มเล่าเต็มเตียน เต็มรถลุงเตียนรถไปนะ
มันก็มีหยาแต่ไปนั่นแหละ
เจ้าออกมา
เขาน้ำไปได้หลายๆแดงเลยเขาใส่เขาไฟเขาเก็บ กินได้เฮ็ดแม่เฮ็ดแม่ได้ กินประกอบกูละเพิ่นมาเฮ็ดเฮียนให้งามหลาย
หาอะไรอะ
เดินหาบ่ได้
มันใดก็ได้ซ่อมเงินทองก็ได้ ค่าซื้อค่าไม้ก็ได้ค่ากระลงก็ได้ ใครเจ็บ ก้อนไม้กันได้ไหม บอกว่า